หยิบเวลาตีได้
หยุดเวลาตีเฮีย อ่าสวัสดีครับนี่ก็เราจะมาเล่น
เฮ้ย
A V A หยุดเวลาเลย
A.V.A นะฮะ A.V.A
A V A พอมึงกด
Winner
กด
กดแล้วเอ้าเอ้าเอ้า
กดกดดิ
เล่นวินเนอร์ออนไลน์
คนอื่นไปไหนวะ
ไม่รู้เว้ย กาก
อ้าวเว็บโป๊
ไปโป๊ะ
ไม่ใช่ไม่ใช่เว็บโป๊ซะหน่อยนายนายจะบ้าไง
เออแต่โป๊ได้
อะไรโห
อ่า
ไฟ
โอ
นี่อันนี้อัน้นี้อันนี้เราอยู่กับใครเนี่ย
มาเลย กาก
อ่า
ไอ้ตายอ่า
อ่าเราก็มาอยู่กับ
เอ้ยกัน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 
สามคนนี้เหมือนเดิมนะฮะก็คือคุณเบนซ์นะฮะคุณเบนซ์กับ
ตอน
เอ้ยกับ
เอ้ยกัน
เอ้ยเอาบอลเลยกู
กับไอ้กัน เอ้ยยา เฮ้ย เฮียอะไรเนี่ย
อีดอก
นี่มันวุฒเฮียอะไรเนี่ยเอ้ย
เอา ไอ้ ไอ้
โอ้โอ้โหเฮีย
ไอ้นี่อะไรเนี่ย
แหละ
ไอ้เฮียนี่อะไรเนี่ยตีแตกเลย บอลอยู่ไหนวะ
ไอ้แบน
เอ้ยเอ้ยเอ้ยโอ้โหไม่ทัน
ไอ้แบนมึงทำหน้าที่มึงต้องทำดิ
เออทำหน้าที่มึงต้องทำดิเบน
เออมึงมีหน้าที่ของมึงอ่ะมึงรู้อยู่อ่ะ
เอ้ยเอ้ย
เออเอา เฮียฟันหัวแตกเลย
ไอ้นี่อีกตัว
เฮียเหรอ
มีดโกง
นาทีอะไร
เออ
มีดเกรียนไอ้เหี้ย เออ เอ้ยโอ้โอ้ยต้องต้องต้องล็อกฟัน
เออ เออ
เออ
ข้างหลังไอ้เหี้ย
เอ้ยระวังระวังเอ้ยลูกบอลมาแล้ว
ฮะ มึงจะตุยหลังเหรอ Go ahead just some more your body touch
กูคือโก กูเป็นโกกูจะเป็นโกให้มึง
เออ
เอ้ยเหี้ย
โอ้
ฟันไม่เข้าอ่ะ
โกอะไรเนี่ยโกโกโก
ฟันอ๋อฟันไม่เข้า
โอ้ยเหี้ยเลย
ฟันเหี้ยเลยเหี้ยฟันไม่เข้าอ้า
เออมึงอะไร
เยี่ยม
ไอ้เหี้ยหยุดเวลาไม่ได้
เนี่ย เออ
เก็บเวลาไม่ติด
เออหยุดเวลาไม่ได้เว้ย เฮ้ยอย่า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 เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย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 
เออ
จะเอาไงกู
เออ
นี่ชิตากนะวันนี้
เออ
เออ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้ย ไอ้เหี้ยเฮ้ย
เหี้ย
เฮ้ยเฮ้ยอย่าอย่าทำกู
เออ
ตายวะ
กามันกามัน
เฮ้ยอย่านะแก อย่าหนีดิโอ้โหเอ้ยมึงหนี
เฮ้ย
เอ๊ะกูให้กูให้
กูเออ
เฮ้ยเร็ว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 
เออ
เออกูไอ้ดิ
เอ้ยเอ้
กูให้
ออก
ยเอ้ย
แล้วกูให้แล้ว
ไอ้กูโอ้ยกูอ้า
เฮ้ย เอ้ยอย่าทำกูอย่าทำกูอย่าเอ้ยเย่เย่
กาก
เฮ้ยเฮียไอ้เบนอย่าตายนุ้ยอย่า
ไอ้
กากวิว
เอ้ยโอ้โห
เหี้ยมึง ไม่ตาย
เออโอ้ยเฮียน่าจะแทงนะเว้ย
อือ
ใครวะกูล็อกทีเอสเนี่ย
ไอ้
โอ้ย
เด็ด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 
ไอ้แม่มึงทำหน้าที่มึงหน่อยดี
เออทำหน้าที่มึงหน่อยดี
เหี้ยอะไร
ผมน่าจะรู้อยู่มึงอยู่ฝั่งนั้นแล้วเปิดเฟนนี่ไฟน่ะ
ไม่รู้เรื่อง
วิ่ง
โอ้ยเฮียตาย สู้ไม่ไหวเฮียมันมันเล่นก่อนเราตั้งเยอะ มีแต่พวกยศสูงกว่าเราทั้งนั้น
กาก
มีดเดียวกับครูไม่รับทราบ
เออเอ้ย
ต้องทำอะไรกันเลย
โอ้ยไอ้เหี้ยเอ้ยเอ้ยอย่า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 เอ้ย
สลายชุมนุมกันเหรอ
เดี๋ยวเดี๋ยว
เออเออ เอา
เออ
ใครตามกูมาวะ เอ้ยเธอเออดีมาก เอ้ยโอ้ไม่
รอรอ
ตายหก
โอ้อะไรว่าไง
เฮ้ย ยืนเร็วเลยยืนเร็วเร็ว Thai ยืน
ไม่ทันแล้วนะนายเอ้ย โอ้ยโอ้โหเฮียไม่ไม่ตายด้วยเฮีย
เอ้ย
เอ้ย เอา
ตาย
เอา
ตายดิ
friendly fire
ตาย ตาย
friendly fire เฉยแม่งเปิด friendly fire เกรียนไอ้เฮีย
ตายเออ อ้าว
จบไม่สวยเลย
ใครแย่งบอลกูแย่งบอลกูเหรอวันนี้
เอ้ยโอ้โอ้อ้าวเฮีย
อีมึง เกะกะไอเออ
ไกล
แม่งแพ้เลยแหละแพ้เลยเรา
ไอบอลเนี่ย
เฮ้ย
แล้วก็หลอกกันแล้วที่นึงจะฆ่ากูเลยเหรอ
เฮ้ยโอ้
ลุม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 เอ้ยเอ้ยโอ้โหแม่งเอาบอลแม่งก็ชนะแล้วนี่หว่า
ชนะแล้ว
อ้าว
เอ้ยเฮียฟันไม่ทันเอ้าแพ้เลย เอาใหม่เอาใหม่
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้